สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai นะคะวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 12 ตุลาคมค่ะก่อนเข้ารายการนะคะอาจารย์รักษ์ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai แล้วก็ไปจับจองเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์ชุดเศรษฐีทันใจนะคะที่จะเสริมในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภความรักแล้วชุดนี้นะมีให้ทุกท่านเลือกถึง 8 แบบตามวันเกิดของแต่ละท่านพร้อมทั้งยังมีฤกษ์ที่จะทำการเปลี่ยนวอลเปเปอร์ด้วย เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์เนี่ยวันนี้นะคุณจะรู้สึกชิลๆในเรื่องงานนะคะแต่ว่าช่วงนี้เรียกว่างานเนี่ยไม่มีอะไรต้องกังวลมากนักสิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะก็จะเป็นในเรื่องของเงินทองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจใครเรื่องเงินจะเสียเปรียบได้นะคะคนโสดเนี่ยดวงเฮงเรื่องความรักค่ะเพราะว่าจะมีคนดีนะคะคนที่จริงใจเข้ามาพัวพันกับเรา ตอนนี้ต้องย้ำเตือนนะคะในเรื่องเงินทองต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยทีเดียว สำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันเสาร์แล้วก็พุธกลางคืนค่ะวันนี้นะดวงของคุณเนี่ยนะคะมีดวงการเสี่ยงโชคค่ะหรือหากใครก็แล้วแต่มีการติดต่อเรื่องอสังหาริมทรัพย์ไว้นะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะเรื่องงานเนี่ยต้องระมัดระวังบริวารค่ะจะนำเรื่องร้อนใจมาให้กับคุณแล้ววันนี้นะคะอาจารย์รักษ์ต้องเตือนมากๆเลยคืออย่าเข้าไปอยู่ใกล้ชิดคนป่วยนะคะหรือไปเยี่ยมคนป่วยเพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีม่วงสีฟ้าสีเหลืองสีครีมแล้วก็เครื่องประดับที่จะเสริมดวงนะคะก็จะเป็นเครื่องประดับที่เป็นพลอยสีแดงค่ะหรืออาจจะใช้ทองคำหรือเครื่องประดับสีทองแทนก็ได้นะคะยังได้อย่างหนึ่งค่ะหามาติดตัวไว้นะคะจะได้นำโชคลาภให้กับเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงการงานนะคะก็จะมีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมพระวิษณุแล้วก็หลวงพ่อเปิ่นแต่ถ้าเกิดเราต้องการเสริมดวงเรื่องของการเงินกับโชคลาภเนี่ยอย่าลืมนะคะต้องรีบสักการะพระราหูค่ะพระองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิง ทีนี้คนที่เกิดในวันนี้ค่ะหรือในเดือนตุลาของสัปดาห์นี้นะคะถ้าเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยเน้นค่ะเรื่องของการซื้อที่ดินถวายวัดหรืออาจจะสมทบทุนนะคะทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคสร้างสาธารณประโยชน์ก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลนะคะอานิสงส์ค่ะจะทำให้เรามีความมั่นคงในชีวิตนะคะแล้วก็อาหารนะจะใส่บาตรก็ดีนะคะถวายพระทำสังฆทานก็ดีเนี่ยจะต้องมีกล้วยอยู่ในอาหารนะคะอาจจะเป็นขนมกล้วยนะคะเค้กกล้วยหอมนะคะกล้วยเชื่อมหรืออาจจะกล้วยน้ำว้าสุกก็ได้นะคะตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะว่าเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆอุปสรรคต่างๆมันจะหมดไป สำหรับตัวเลขเมื่อวานค่ะที่วางไว้ในรอบ 17.30 น.เนี่ยเลขที่ออกคือ 668 แล้วก็ 17 รอบนี้ค่ะเข้ามา 2 ตัวบนของชุดจับคู่นะคะคือเลข 68 ส่วนรอบ 19.30 น.ค่ะเลขที่ออกคือ 781 แล้วก็ 39 รอบนี้ตัวนี้เลข 7 เข้ามาในหลักร้อยบนค่ะชุดวินนะเข้ามาทั้ง 3 ตัวบนแล้วก็ 2 ตัวบนเลยคือเลข 781 ค่ะ เอาละค่ะมาดูกันนะคะว่าเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 ตุลาคมค่ะในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 5 เลข 1 เลข 7 เลข 4 เลข 9 เน้นไว้ที่เลข 5 กับเลข 7 นะสำหรับชุดจับคู่ค่ะ 50 52 53 56 58 07 27 37 67 87แล้วในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 7 เลข 8 เลข 2 เลข 1 เลข 4 ค่ะเน้นไปที่เลข 7 กับเลข 8 ชุดจับคู่ 70 73 75 76 79 08 38 58 68 98แล้วในรอบ 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 7 เลข 4 เลข 3 เลข 6 เลข 2 เน้นไปที่เลข 7 กับเลข 4 ค่ะชุดจับคู่ 70 71 75 78 79 04 14 54 84 94 ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันพฤหัสบดีเลยนะคะ ทุกท่านคะอย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญหมั่นทำทานนะกุศลมันจะทำให้เรามีโชคลาภมีเงินทองไหลคล่องมือค่ะแล้วก็อย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งนะคะอาจารย์รักษ์ขอกำลังใจจากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยค่ะพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai ขอให้ทุกคนโชคดีรับทรัพย์รับโชคกันสวัสดีค่ะ